ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ ภูผาชาแนลทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อนะคะ ค่ะมาเจอกันในคลิปนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นแนวทางนะคะ เลขที่ทุกคนรอคอยขอกันเขามาหลายนะคะ เป็นแนวทางของหลักสิบบนแม่นๆนะคะ ของหวยคนธรรมดาค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะงวดที่แล้วหลักสิบบนนะคะ เพิ่นไฮซีนะคะเนาะออกเต็มๆเลยนะคะซีซีนะคะ อ่างวดประจำวันที่ สิบเจ็ด นะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะสิเป็นตัวใดรอไปติดตามรับชมตัวเลขแนวทางนำกันได้เลยค่ะ ค่ะถือว่าเข่าด้วยค่ะเด้อหลักสิบยังอยู่ที่สี่นะคะ รอบนี้ได้มาเป็นตัวใดงวดวันที่ สิบเจ็ด นะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องรอมาติดตามรับชมเบิ่งนำกันเนาะ ค่ะ เขามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องภูผาชาแนลฉบาพารวยนะคะเนาะอ่าทั้งสองช่องทางเลยติดตามเบื้องใดนะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ คือจะฉบาแจกนะคะฉบาดำเนินรายการทั้งสองช่องทางนะคะ กระจายคลิปกระจายแนวทางออกนะคะ เบิ้งบ่เห็นช่องหนึ่งกับเบิ้งอีกช่องหนึ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่าฉบากระจายนะคะ เพราะว่าคันช่องเดียวมันลงให้บ่ทันนะคะ ถ้า เพราะว่ามันลงได้มือนึงอะ ได้บ่หลายคลิปเนาะ ฉบาก็เลยกระจายเพื่อให้ทุกคนได้ฝ่าวไปหาลอตเตอรี่ไว้ๆนะคะ กระจายแต่ละเซียนฝ่าวกระจายออกนะคะ ได้มากกับฝ่าวกระจายออกเลยนะคะเนาะ ก็เลยลงสองช่องนะคะ อ่ะจังใดกะมาเบิ่งนำกันนะคะ แนวทางของ หลักสิบบนหวยคนธรรมดานะคะ แม่นๆ เอฟ ซี ล่อหลายนะคะ อ่ะก่อนสิเข้าไปเบิ่งคลิปของหวยคนธรรมดา แคปหน้าจอแนวทางตัวเลขของปูหาเก้าซีไว้นำเด้อค่ะเด้อ อ่าเพื่อทุกคนยังบ่เห็นนะคะ ปูมั่นใจคือเก่า นะคะฉบับเสียแคปเบิดทุกนัดอ่าทุก เซียนที่ใดมาอยู่ตอนนี้มันจึงมันบ่ทันละหลายฉบับเลยให้แคปไว้เพราะว่าบางคนก็ฉบับปล่อยไปแล้วบ่เห็นนะคะก็ยังคอมเมนต์อยู่เนาะอันนี้เป็นชุดเลขบนนะคะ มาครบเลขวิ่งเลขติด เลขติดเป็นงวดที่สี่สิบห้านะคะ อันนี้เป็นชุดปูประกบคู่เน้นมาให้เลยนะคะเนาะแคปหน้าจอไว้ นะคะ แล้วก็แนวทางชุดเลขล่างนะคะ ของปู่ห้าเก้าสี่นะคะ เลขวิ่งนะคะ วิ่งไปที่หกเลขติดล่างนะคะหกเก้าหนึ่งนะคะเนาะอ่ามีเน้นไปสามคู่นะคะหนึ่งหกเก้าหกแล้วก็สามหกด้วยค่ะเด้อนะคะแนวทางที่ปูเน้นให้ นะคะ แล้วก็ สายด่วนเลขวิ่งล่างนะคะ เก้ากับหนึ่งนะคะงวดที่แล้วเข่าแปดนะคะนอกคนไหนมาเจ็ดกับแปดเข่าแปดนะคะ แล้วก็ สายเจ้ามือนะคะ วิ่งเก้ากับสี่งวดที่แล้วเพิ่นให้สี่กับเก้าเนาะออก อ่าสี่มาบนเก้ามาล่างนะคะ อ่าแนวทางเลขวิ่งเงินล้านของปู่ซุ่มเงียบนะคะ เพิ่นให้งวดที่แล้วสี่กับหนึ่งกับสี่เพิ่นเด่นสี่ ออกสี่สี่บนงวดนี้เพิ่นให้เจ็ดกับแปด นะคะ เพิ่นเน้นเจ็ดด้วยค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ อ่ะจวดไปกันเลยค่ะ กับแนวทางของ หวยคนธรรมดานะคะเนาะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปยังซอย
หวยคนธรรมดานะคะ งวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะคะ แนวทาง บนอย่างเดียวหลักสิบบนอย่างเดียวเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ นะคะบ่เกี่ยวกับล่างเลยนะคะเนาะ เล่นง่ายนะคะเล่นง่ายด้วยค่ะเด้อ หลูดหลักสิบเลยก็ได้นะคะได้เฮกันแน่นอน ถ้าผู้ใดงบหน่อยก็ลองไปเปรียบเทียบเบิ่งนะคะ ตรงกับเลขติดของปูหาเก้าซีบ่บนนะคะ ตรงตัวใดฟันตัวนั้นล่ะค่ะเน้นตัวนั้นล่ะ งวดที่แล้วชนกันที่สี่เด้นะคะ กับเลขอ่ะ กับเลข ของปูหาเก้าซีเลขติดบนของปูหาเก้าซี มีสี่ห้าหกบ่ของหวยคนธรรมดาก็มีสี่ห้าหกชนกัน โอ้แต่ว่างวดที่แล้วมันชนกันเบิด ชนกันทุกตูเนาะ แต่ว่ารอบนี้บ่รู้ว่าชนกันทุกโตบ่นะคะเนาะ ของปูหาเก้าซีเพิ่นให้ติดบนมาศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ของปูหาเก้าซีให้ติดบนมาศูนย์หนึ่งสองของหวยคนธรรมดาให้มา แปดค่ะ เก้าค่ะ ศูนย์ค่ะ ชนศูนย์เด้อค่ะนี่เด้อ งวดที่แล้วชน สี่ ออก สี่ สี่ งวดนี้ชนศูนย์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่งวดนี้ติดเลขบนปูหาเก้าสี่คือชนศูนย์เด้อนะคะ ถ้าผู้ใดงบหน่อยเฮากะลองหลุดศูนย์เบิ่งนะคะเล่นหลักศูนย์ก็ได้นะคะเนาะ อ่าเล่นหลักศูนย์ก็ได้เพราะว่าชนศูนย์งวดนี้งวดที่แล้วมันก็ สี่ห้าหกมามาตัวเดียวกัน นะคะเนาะแต่ว่ามันออกสี่สี่ งวดนี้ ชนกันคือศูนย์นะคะ พิจารณาเบิ่งอันนี้เป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะเด้อนี่ นะคะ เพราะว่าช ชบากะบอกข้อมูลให้ทุกคนฟังได้เนาะเพราะว่า <laughs> ชบาอยู่กับข้อมูลของทุกสำนักกันไหมคะมัน มันอยู่กับทุกมือเปิดเบิ่งทุกมือสังเกตทุกงวดนะคะ ก็เลยจับตามองเบิ่งง่ายว่าตรง อ่าสำนักนี้มาตรงถ้าชนกับสำนักนี้มันจะต้องออกบ่นะคะตัวเด่นต้องมาบ่นะคะถ้าบ่ชนลองจับคู่ใส่กันมันจะต้องมาบ่จังซี่นะคะเนาะมันสิเป็นลักษณะแบบนี้ทุกงวดอีหลีนะคะฉบาก็เลยให้ข้อมูลคุณพ่อคุณแม่ลองไปสังเกต ตามที่ฉบาอ่า เว้าเบิ่งเนาะว่ามันแม่นบ่นะคะ อ่าคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งนะคะแนวทางของ หวยคนธรรมดาค่ะที่ทุกคนรอคอยสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะผู้ใดทาค่ะ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ใส่ดุลพินิจในการรับชมเอานะคะหลักสิบบนแม่นๆค่ะ เอาลืมฟันตัวเน้นให้นะคะเพิ่นเน้นมาให้ นะคะเพิ่นเน้นตัวใดเนาะใช่บ่ะนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ อ่ะเพิ่นเน้นตัวนี้ เพิ่นวงกลมตัวนี้มาให้ ตัวนี้ตัวรองค่ะเพิ่นขีดแบบนี้มาให้เด้อ นะคะอ่ะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทาง มักชอบติดตามกันบ่มักปล่อยผ่านนะคะกราบขอบคุณขอบคุณนะคะอ่า สำหรับเซียนนะคะหวยคนธรรมดานะคะที่เอาแนวทางดีๆมาแบ่งปันแนวทางเลขหลักสิบแม่นๆเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณนะคะทุกๆยอดไลค์ยอดแชร์ทุกการติดตามที่เขามาเป็นกำลังแรงใจให้ นะคะอ่าบ่ว่าทุกคอมเมนต์นะคะฉบาอ่านทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อนะคะเพียงแต่ว่าตอบบ่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยนะคะเนาะ อ่ะ เพื่ออ่า สุดท้ายนี้นะคะฉบาขอลาไปก่อนเนาะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะสุขหมานคือเก่าด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ